เย้เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงช่วงว้าวอร่อยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราจะเป็นช่วงที่นำเสนอนะครับ อาหารรวมกับเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่น
ค่ะ
อาหารอะไรที่แบบมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผม แล้วก็ product ใหม่ๆนะครับ มานำเสนอให้กับลูกค้าของเราครับอืม
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่เวฟค่ะงั้นถามเลยละกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ข้างหน้าของเรานี่คือหอยนางรม
อันนี้นะครับ หอยนางรมครับ ถูกต้อง
กับ
กระเทียมครับ
มันเข้ากันยังไงคะแพรไม่เคยเห็นว่ามันจะรับประทานด้วยกันได้เลย
อันนี้ที่จริงแล้วนะครับผมถ้าสมมติว่าสมัยโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือคนประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะนิยมนะครับทานกันสองอย่างนี้ที่จริงนะครับมีประโยชน์มากๆต่อร่างกายเลยนะครับโดยเฉพาะหอยนางรมนะครับเราเริ่มตั้งแต่หอยนางรมเลยที่จริงนะครับหอยนางรมนะครับเป็นอาหารนะครับที่สามารถนะครับผมเรียกว่าเพิ่มแล้วก็กระตุ้นฮอร์โมนนะครับนะฮอร์โมนของไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะครับรวมถึงทาง
อืม ค่ะ ค่ะ ผู้หญิงด้วยไหม
ผู้หญิงก็มีนะครับมีส่วนนะฮะ
ส่วนใหญ่ คือจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยแอบได้ยินว่าผู้ชายไว้อะไรนะกินแล้วมีพลังบางอย่าง
ใช่คือที่จริงแล้วครับทำไมถึงมีพลัง <laughs> ทำไมถึงถึงมีพลังแบบนั้นนะครับ ที่จริงต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าหอยนางรมนะครับเขาเสริมเอ่อเรียกว่าการทำงานของตับแล้วก็ไตให้ดีขึ้นนั่นเอง
อื
แล้วก็ให้เลือดนะครับให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น
ม
ต่อเมื่อหมุนเวียนให้ดีขึ้นนะครับฮอร์โมนทุกอย่างมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
สมองของเราก็จะปลดโปร่งนะครับ
อืม
มันก็เลยสามารถเกิดอารมณ์แบบนั้น หรือว่าเรียกว่าแบบเรียกว่าฮอร์โมนแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ
อืมนี่ก็บอกเลยเขาเป็นสารสกัดนะครับ มารวมในกล่องเดียวกันเพื่อให้คนที่เหมือนแบบเราอย่างนี้ไม่มีเวลาจะมานั่งปอกกระเทียมจะมานั่งหาหอยอืม
ค่ะ อ่ะไม่ต้องไปเดินหาหอยนางรมตามตลาดไม่ต้องไปถึงร้านอาหารทะเล
ใช่ นี่เลยครับ
ก็ทานได้
ทานได้เลยครับ
อันนี้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจริงๆนะคะ
ถูกต้องครับเขารวมมาเป็นแคปซูลเล็กๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับเขาก็เขาเองนะครับก็มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์นี้มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามาให้เขามาพูดคุยกันดีกว่าว่าคือเรียกว่าทานแล้วความเปลี่ยนแปลงแบบรู้สึกยังไงบ้างนะครับสาวคนนี้สาวสวยด้วยนะครับ
ค่ะ รออยู่แล้วนะคะ ขอเชิญนะคะ
อืม
คุณพลอยไพลินฤทธิ์สำแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
โอ้โ
โอ้โห
ะ มาแบบเบา
ห
เบา
ไม่เห็นจะเบาเลยค่ะคุณพลอย
ๆ มาแบบเบาๆมาก
ๆครับ
คือนั่งรถเมล์มาน้องเหงื่อออก
อ๋อ
มา มาที่นี่โดยเฉพาะ
ยอม ยอมรับเถอะว่ามันร้อน
มันร้อนมากคือวันนี้อยากจะบอกอย่างหนึ่งเหมือนที่เว็บบอกเลยว่าวันนี้ถ้าเกิดเราจะไปนั่งหากระเทียมหรือว่าหอยนางรมน้องแพร
ครับ อืม
อืม
ยากมากแล้วจะกินแบบสดๆ
อืม
บางทีหอยเน่าก็เยอะแยะ กินไปก็เพิ่งรู้หรือกระเทียม
ใช่
อยู่กับแฟนจะนั่งซัดกระเทียมเป็นกลีบ กลิ่นปากมันจะออกมา
ถูกต้องสุดๆเลย
วันนี้ไม่ควร
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะบอกว่าวันนี้ค่ะ คนเราทั่วไปณวันนี้หรือณปัจจุบันเนาะมลพิษมลภาวะรอบตัว
อืม อืม
ต่างๆ มันเกิดปัญหาทำให้
ต้อง
สุขภาพและสุขเพศมันแย่มัน
ครับ อืม
สุข
อืม
ดาวสุขเพศสุข
เพศคืออะไรคะ
คือยังไงฮะ
เพศนี้จะบอกไม่ได้ติดเลทนะจ๊ะคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆวันนี้สุขเพศหมายถึงความรู้สึก
ครับ อืม
ความรู้สึกของคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย หรือแม้แต่สุขภาพภายในของคุณน่ะ
อืม
ที่มันไม่ส่งผลต่อความรู้สึกภายนอกแล้ว
อืม
ด้านชา อายุเยอะ
โห
อืม
ฮอร์โมนลดลง โดยเฉพาะวันนี้ X Back for Teeth วันนี้ค่ะ สิ่งที่เรากำลังจะบอกขออนุญาตหยิบก่อน
ครับ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ X Back for Teeth สิ่งที่พลอยกำลังจะบอกคือวันนี้ไม่ได้รับประทานแค่คุณผู้ชาย
ครับ
คุณผู้ชายเขาอาจจะบอกว่าช่วยในเรื่องของความรู้สึก ช่วยใน
อืม
อืม
เรื่องของความแข็งแกร่ง ความเป็นชาย
ครับ
อายุเยอะเทสโทสเตอโรนมันก็ลดลงแต่วันนี้
ครับ
อืม
ค่ะสิ่งที่พลอยกำลังจะบอกคุณผู้ชายกินดีมาก แต่ถ้าคุณผู้หญิงกินด้วยมันจะดียิ่งกว่า
อืมยัง
อ้าว
วันนี้
ไงครับ
นั่นไง
ค่ะ รู้ไหมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนของเขาเนี่ยมันมีสองสองอย่างด้วยกันคือเอสโต
อืม ครับ
ค่ะ
รเจนกับโปรเจสเตอโรน
ค่ะ
อืม
วันนี้ค่ะเมื่อไหร่ที่อายุของเราเพิ่มมากขึ้น
ใช่
ครับ
ฮอร์โมนสองตัวนี้จะลดลง
ลดลง
แล้วคุณผู้หญิงอย่างแพรเคยประสบปัญหาไหมปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติ
อืม
เป็นสิคะแน่นอนเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนก็เจอ
วันนี้ ถูกต้องค่ะแพรวันนี้คนหลาย ๆ คนเจอพลอยเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย
อืม
ประจำเดือนมาสามเดือนมาครั้งฉันนึกว่าตั้งครรภ์
<laughs>
ถึงแม้ว่า
ตายแล้วเธอ
มองกับปากัดอันนี้สบตาปากัดฉันนึกว่าฉันตั้งครรภ์หรือเปล่าสามเดือนมาทีเดือนเว้นเดือนหรือบางทีประจำเดือนคุณมาอย่างน้อยๆเนี่ยเจ็ดวันสิบวันก็มี
ครับ อืม
ค่ะ
พลอยเป็นจนขนาดไปหาคุณหมอแล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณห้า ห้าปีสิบปีอะแพรไปหาคุณหมอทีนี้หมอบอกว่าอาการที่เป็นแบบนี้ประจำเดือนที่คุณเริ่มมาไม่ปกติอะระวังไว้เลยว่ามดลูกอาจจะมีปัญหาแล้วคุณจะตั้ง
อืม
อืม
ครรภ์ไม่ได้
ตรวจบ้างหรือเปล่า
พลอยไปตรวจครั้งล่าสุดก่อนเจอ X Back for Teeth หมอบอกว่าเนี่ยถ้าทิ้งไว้อีกประมาณปีหนึ่งอ่ะพลอยจะไม่มีลูกแล้วนะ มีลูกไม่ได้แล้ว
อุ้ย แรงมาก
แล้วตอนนั้นปัญหาคือแฟนยังไม่มีด้วยไง เครียดหนักยิ่งกว่าเดิมอีก
อ้าวตายละ
ทีเนี้ยจะทำยังไง
ประกาศประกาศหาแฟนออกกลางรายการเลยทีเดียวนะคะนางแรงจริงๆเออ
เออ ทีนี้แล้วแบบว่าฉันจะทำยังไงดีก็เลยโอเคโชคดีว่าเราทำงานพิธีกรเราก็เจอกับพี่พิธีกรผู้ชาย
อืม
ค่ะ
ทีเนี้ยผู้ชายพี่พี่คนนึงแหละ ไม่ไม่อยากบอกไม่
ก็คบกัน
ไม่ใช่
ว่า
อ๋อไม่ใช่
เธอกับฉันไม่แฟนกันเธอไม่รู้ตัวเหรอ
อ่า
ตายแล้ว
เออ
เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง
มา มามือชกมาก
อ๋อ
คือวันนี้จะบอกว่าก่อนที่พลอยจะเจอผลิตภัณฑ์ X Back for Teeth พลอยทานมาหมดแล้ว
<laughs> ครับ
อย่างหนึ่งเลยที่พอเราไปหาหมอนอกจากหมอจะบอกว่าเรามีโอกาสตั้งครรภ์ได้ยากแล้วเนี่ย ตับไตเราทำงานหนัก
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่า product หรือผลิตภัณฑ์ที่เรากินถึงเขาจะบอกว่าดีอะแต่เราไม่ได้รู้ว่ามันมีสารสเตียรอยด์มีสารประหลอดอยู่หรือเปล่า
อืม จริงจริง
จริงเห็นด้วย
ทีเนี้ยหมอเลยบอกว่า รู้ไหมว่าตอนนี้ตับไตคุณทำงานมากกว่าอายุไป ห้าถึงเจ็ด ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับคนปัจจุบันนี้อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ใช่ตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองแล้ว เราต้องหาผลิตภัณฑ์อะไรที่ดีแล้ววันนี้โชคดีที่เจอ
อืม
X Back for Teeth
อื ม
X Back for Teeth พลอยกล้าการันตีเลยว่าเขาได้รับอย.
ครับ
เครื่องหมายฮาลาลคุณรับประทานได้ อิสลามมุสลิมกินไปเหอะไม่มีหมู เพราะวัน
อ๋อ
อืม
นี้ค่ะส่วนประกอบของเราเป็นสมุนไพรล้วนๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
ค่ะ
นำเข้าจากประเทศฟินแลนด์ ฉะนั้นพลอยการันตีเลยว่าคุณกินยังไงลองสังเกตคนที่อยู่เมืองนอกคนอยู่ประเทศฟินแลนด์สุขภาพดี
ครับ
ยิ้มแย้มทุกวันร่างกายไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีปัญหาในเรื่องของประจำเดือน
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องของฮอร์โมน อายุเยอะแล้วก็ไม่ต้องกลัว วันนี้ค่ะสิ่งที่พลอยรู้กับตัวนี้นะ
อืม
X Back for Teeth คือเมื่อไหร่ที่อายุเราเพิ่มขึ้น
อืม
เออฮอร์โมนเราจะลดลงแล้วฮอร์โมนลดลงอย่างแรกเลยค่ะพอประจำเดือนเรามาไม่ปกติเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการของเราคุณผู้หญิงถ้าอายุเยอะนะแพรพลอยบอกเลยว่าผมจะเริ่มร่วง
ครับ อืม
จะเริ่มล้าน
มันบางลงเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
พังผืดถูก เนี่ยอย่างที่เราเป็นกันอยู่ที่ตอนนี้ที่ใส่วิกอยู่ไม่ได้ถอดเนี่ย
จริงป่ะ
เอาตายแล้วขอขอดึงหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ ที่เป็นอยู่วันนี้อ่ะเดี๋ยวตอนนี้บอกโปรโมชั่นก่อนละกันสำหรับใครที่บอกว่าวันนี้ไม่อยากรอแล้ววันนี้รู้แล้วว่าเราต้องแก้ปัญหา
ครับ อืม ครับยังไงยังไงครับ
สุขภาพดีสุขเพศคุณอาจจะแย่ก็ได้หรือ
ครับ
อืม
สุขเพศดีสุขภาพคุณอาจจะไม่ได้อยู่ยั่งยืนตลอดไป
อืม
ค่ะ
วันนี้ค่ะโปรโมชั่นหกแผงแถมหนึ่งแผงหนึ่งกล่องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามแผง
อืม โอ้โห อ่าฮะ
ค่ะ
หนึ่งแผงเนี่ยนะคะคือเก้าร้อยบาท
อืม
วันนี้ค่ะถ้าเกิดคุณซื้อสองแผงสามแผงสิบแผงห้าแผงหกแผงวันนี้โปรโมชั่นที่เราจัดมาคือถ้าสามแผงวันนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทและถ้าซื้อสองกล่อง
ครับ
ค่ะ
แถมฟรีอีกหนึ่งแผงแต่วันนี้อย่างที่บอกเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองอย่าลืมว่าวันนี้เราไม่ได้มีปัญหาแค่คุณคนเดียว
อืม
วันนี้ค่ะผู้ชายก็อาจจะมีปัญหาแต่ไม่กล้าบอก
ค่ะ
ครับ
หรือถ้ารู้ว่าเวฟเวฟไม่มีปัญหาแต่แฟนเวฟอย่างพี่มีปัญหา
ครับ
วาย
เวฟต้องรีบซื้อสองกล่อง
ออกสื่ออ่ะ
ครับ
ต้องรีบซื้อสองกล่องเพื่อที่จะดูแลตัวเองและดูแลคนที่เวฟรัก
ครับ อ๋อดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ถูกอย่างแพรไม่มีใครแพรต้องดูแลตัวเองก่อน
ครับ
วันนี้ฉะนั้นโทรมาโปรโมชั่น ศูนย์ แปด สอง นะคะ แปดเก้า
ครับ
แปด สาม สาม หก หก และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สอง สอง วันนี้เราจำกัดสาย ถ้าวันนี้คุณอยากรู้ว่าสุขภาพคุณดีไหม
ค่ะ
ครับ
สุขเพศคุณมาควบคู่กันหรือเปล่าโทรไปสองเบอร์นี้แล้วปรึกษาปัญหาได้วัน
อืม
ค่ะ
นี้ค่ะเรามีผู้ให้คำตอบอย่ารอให้ฮอร์โมนลดวันนี้ไม่แปลกที่ผู้ชายจะมีภรรยาน้อยไม่แปลกที่ผู้ชายจะไปมีกิ๊กนอกบ้านเพราะคุณคิด
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าการที่คุณมีสามีมีลูกแล้วคุณจะรั้งเขาเอาไว้ได้
อืม
อืม
แต่วันนี้พอบอกเลยค่ะว่าผู้หญิงเจ็ดคนต่อผู้ชายหนึ่งคนบนโลกใบนี้ฉะนั้นตากล้องทีมงานหรือทุกคนที่ฟังอยู่
อืม
คุณหนึ่งคนมีโอกาสมีผู้หญิงได้อีกเจ็ดคน
โอ้โหจริงเปล่า
ถ้าอยากรั้งเขาเอาไว้ให้ดูแลตัวเองให้ดี
ครับ อืม
ค่ะ
ให้รู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณเหมือนเขาอยู่กับผู้หญิงในหนึ่งคนในร่างเจ็ดคน
ถูกต้อง
ฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีย้ำเบอร์อีกครั้ง ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า แปด สาม สาม หก หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สอง สอง X Back for Teeth ดูแลสุขภาพและสุขเพศ
ครับอืม
เธอมาแรงจริง
มาแรงจริงแล้ววันนี้พ่อยบอกนะอย่างหนึ่งคุณผู้หญิงที่บอกว่าประจำเดือนเริ่มมาไม่ปกติอ่ะคุณ
มาแรงมาก ครับ อืม
ค่ะ
ผู้หญิงทำรูปเป็นจีบให้ดูคุณผู้หญิงเนี่ยนะปกติแล้วจะเป็นจีบสวยๆแบบนี้แล้วเขาจะมีปีกที่ยื่นออกมาซ้ายขวาโอ้โหปีกเธอสวยกว่าฉันอีกแพร
อืม ครับ
อ่ะ
อ่าฮะ
จะมีจะยื่นเขาจะยื่นออกมาซ้ายกับขวาแล้วเวลาที่ผู้หญิงบอกว่าทำไมปวดท้องประจำเดือนโอ้โหที่ผู้ชาย
แน่นอน อืมเป็นไง
ครับ
ก็สู้สุดฤทธิ์
พยายามอยู่
ไม่
คือบอกว่า
ฮะ
ยอมนะจ๊ะ
ที่ผู้ชายเอ้ยผู้ผู้หญิงปวดท้องประจำเดือนเพราะว่าอย่างแรกเลยพังผืดที่มันไปเกาะเกิดจากเอ่อ
ครับ อืม
อืม
ฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจนเอสโตรเจนเนี่ยจะคอยสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นพังผืดที่หนาขึ้นส่วนฮอร์โมนที่ชื่อว่าโปรเจสเตอโรนอ่ะจะเป็นตัวที่ช่วยให้ลอกพังผืดตัวนี้ออกมากลายเป็นหลุดลอกกลายเป็นประจำเดือน
อืม ครับ
อืมค่ะ
วันไหนที่คุณรู้สึกปวดท้องแล้วประจำเดือนมาไม่ปกติแสดงว่าพังผืดที่มันลอกออกจากมดลูกอ่ะมันออกมาแค่ปีกเดียว
อืม
ค่ะ
ปีกเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่สะสมของเสียมันจะถ่วงน้ำหนักทำให้คุณรู้สึกปวดท้อง
อืม อ๋อ
อ๋อก็คือมันออกมาไม่หมด
ถูกมันออกมาหมดแล้วมันเกาะสะสมฉะนั้นเมื่อเดือนต่อไปถ้าข้างนี้มันหลุดข้างนี้ก็ยังจะค้างอยู่
อืม
ค
มันก็ตลอดกันไปอย่างนี้อืม
แต่วันนี้ ถูกต้องแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วมันจะต้องหลุดไล่กันมา
ครับ
เรื่อยๆไม่มีการสะสมฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกปวดท้องเมื่อไหร่เริ่มรู้สึกว่าผิวพรรณเริ่มหยาบกร้าน
ค่ะ
อืม
เริ่มจับใบหน้าเริ่มไม่รู้สึกแล้วว่าอะไรแตะอยู่บนใบหน้า
อ๋อ
วันนี้แสดงว่าผิวหน้าของคุณหยาบกร้านมากต้องดูแลตัวเอง
ไม่รู้สึก <laughs>
ยังรู้สึกไหมอ่ะ
ไหนจับซีเวฟ
ยังรู้สึกเออรู้สึก
อุ้ย
เฮ้ยโอเค
อยู่ โอ้ยโอเค
ยังนุ่มอยู่เอ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อยังนุ่มนุ่มไหม
เกินหน้าเกินตานะ
จับตัวเองนะแพรนะวันนี้ค่ะทดสอบง่ายๆค่ะถ้าสุขภาพสุขภาพของคุณดีอ่ะมันออกจากภายนอกอยู่แล้วผิวพรรณคุณมันดีอยู่แล้วต่อให้คุณ
ครับ
ค่ะ
หมองยังไงราศีมาอมคุณยังไงอ่ะคุณก็จะดูมีออร่าเคยเห็นคนไหมที่ไม่ต้องทาครีมอะไรมองไกลๆก็รู้สึกมีออร่าจับ
อืม มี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 เคยเห็น
อ๋อมีเยอะแยะเลย
ถูกเพราะวันนี้ค่ะสุขภาพและสุขภาพเขาดีจากภายในฉะนั้นวันนี้ต่อให้คุณไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะรับประทาน
อืม ครับ
X Back for Teeth นะพลอยแนะนำสามวันแรกค่ะแนะนำนะให้รับประทานก่อนนอนสองแคปซูล
ค่ะ
อืม
สองแคปซูลต่อเนื่องติดกันเป็นระยะเวลาสามวันอ่านึกว่ามีใครแอบกินอีกไปทุกรายการกินกันทุกแผง
จริงป่ะขอทานด้วยฮะอยากทาน
วันนี้ค่ะนั่นไง วันนี้พลอยจะบอกว่าวันนี้ค่ะสองวันแรกให้คุณรับประทานสามวันแรกนะคะรับประทานวันละสองเม็ดก่อนนอน
ครับ อืม
ถ้าเป็นตอนท้องว่างจะดีที่สุด
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะคะไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงนะวันที่สี่เป็นต้นไปค่ะรับประทานวันละหนึ่งแคปซูล
อืม
อ่า
วันนี้พลอยกล้าการันตีว่าต่อให้คุณรับประทานไปตลอดชีวิตก็ไม่มีผลกับร่างกาย
อืม
ไม่มีผลกับไม่มีผลข้างเคียงแต่จะมีผลกับคนข้างกายที่คุณอยู่ด้วย
อืม ค่ะ นั่นไง
อ๋อ
วันนี้ค่ะโทรมานะคะ
โอ้โหเด็ดมาก
ศูนย์แปดสอง
ครับ
แปดเก้าแปด สามสามหกหก ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สอง สอง เขาบอกว่าสายไม่ถึงสิบสายแล้วฉะนั้นรีบโทรมานะคะไม่
อืม
ค่ะ
ครับ
ถึงสิบสายแล้วใช่ไหมคะพี่อ่ะรีบโทรมานะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะอย่ารอให้มีปัญหาอย่ารอให้ปัญหาเกิดวันนี้ถ้า
ครับ
ค่ะ
คุณรอให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเองแล้วคุณจะแก้มันไม่ทัน
ถูกต้องครับ
สวยด้วยแพทย์มันไม่ work สวย
อืม
นั่นไง
ด้วยรูปร่างแล้วก็สุขภาพจากภายใน
สวยจากภายในเอ
work ที่สุดเพราะ
อ
อืม
ศัลยกรรมช่วยคุณไม่ได้ซิลิโคนโดนน้ำมันก็ละลายแล้วค่ะคุณขา
อ่า
โอ้โหง่ายขนาดนั้นเลย
เออ วันนี้อ่ะย้ำอีกสักครั้งวันนี้
<laughs>
จริงๆอันนี้พูดจากประสบการณ์จริงพลอย
ครับ
นั่นไง
จะบอกพลอย
อืม
พลอยเป็นคนที่ anti ศัลยกรรมมากพลอยไม่แต่อย่าแตะพลอยไม่ไม่ยุ่งกับศัลยกรรมเลยเพราะวันนี้เราเชื่อว่าสิ่งที่เราจะดูแลตัวเองได้สุดคือดูแลจากภายในการรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะการ
อืม เออ <laughs> ยังไงฮะ ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นอนพักผ่อนที่เพียงพอวันนี้อยากจะบอกว่าถึง X Back for Teeth จะช่วยคุณได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ถ้าคุณไม่พักผ่อนแบบเพียงพอคุณยังเครียดอยู่
ค่ะ ยังมีปัจจัยอื่นๆอยู่อืม
คุณยังรับประทานถูกกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่เคยมีหลายสายมากที่บอกว่าวันนี้กินแล้วไม่เห็นผลเลยถ้าคุณกินเหล้าสูบบุหรี่ค่ะพลอยก็บอกเลยว่าผลลัพธ์ของเขาจะหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ถูกต้อง
ครับ
เพราะวันนี้มันก็มีตัวที่ช่วยแต่วันนี้ถ้าคนที่บอกกินแอลกอฮอล์อยู่แล้วเผลอกินนี้เป็นไรไหมไม่เป็น
ค่ะ
อืม
ความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลต่างๆถ้ากินเป็นไรไหมไม่เป็นเพราะพลอย
ค่ะ
อืม
บอกแล้วว่านำเข้าจากฟินแลนด์และเป็นออร์แกนิกแท้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการันตีเห็นผลแน่ค่ะภายในหนึ่งกล่องด้วย
อืม
มั่นใจได้ไม่อันตรายนะคะ
อืม
ค่ะปลอดภัยได้อ่า
ครับ
ค่ะโอ้วันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะสุขเพศมากันเต็มๆนะ
ครับ
เต็มเต็ม
เรื่องจีบนี่จีบมา
จีบกันให้
อืม
เต็ม
สวยถ้าจีบไม่สวยมดลูกคุณมีปัญหา
ใช่
ๆนั่นไงฮอร์โมนฮอร์โมนนะคะวันนี้
อ่า
ค่ะ
ก็ รู้กันไปพอสมควรแล้วนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยได้นะคะ
ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
Egg Back for Teeth อ
นั่นไงอ๋อต้องสำ
อืม
่า
เนียงแบบนี้ด้วยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นคูลๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพลอยไพลินมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเวฟขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ะ
เราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับร้านอาหารสุดชิคสุดชิลนะคะ จะเป็นร้านอะไรนั้นติดตามกันให้ดีค่ะ